ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP แปดร้อยยี่สิบเก้า ตอน บุญสัมพันธ์ที่หนีกันไม่พ้น คนเราไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ ขึ้นอยู่กับว่า เราได้สั่งสมบุญมาไว้เท่าใด ในภพนี้เราจึงต้องเป็นไปตามที่เราได้สร้างมา ไม่ว่าจะเป็นบาปหรือว่าบุญ แต่สิ่งที่เราเลือกได้ นั่นคือเลือกที่จะศรัทธา เลือกที่จะทำความดีละเว้นความชั่ว การเอารัดเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มันสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิ ตั้งใจทำโดยไม่มีข้อแม้ แล้วสักวันหนึ่งหลวงปู่สวงท่านจะหยิบยื่นในสิ่งที่ท่านจะต้องแปลกใจ สืบเนื่องจากที่ทางช่องได้เห็นว่าหลวงปู่เทพท่านเป็นพระนักพัฒนา แม้ว่าท่าน จะทำเพียงรูปเดียว แต่ท่านก็ค่อยๆทำสำนักสงฆ์ จนมีพระในละแวกใกล้ๆเรียกท่านว่า พระบิลาเดน เพราะว่าหลวงปู่เทพ ท่านทำห้องใต้ดินเพื่อปฏิบัติธรรม จนขณะนี้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมามากแล้ว เพราะจากปัจจัยที่พวกเราร่วมกันถวายให้กับหลวงปู่เทพ เรามารับฟังการสนทนากับหลวงปู่กันเลยครับ
โยมมีมีแต่โยม ที่มานี่ก็ต้อง ให้ค่าแรงปัจจัยเขาบ้างไอ้คนที่เคยบวชมาแล้วก็ตอนที่วิ่งผีด้วยกันนะนะ
อ๋อ
ไอ้ตอนที่เขาวิ่งผีหลอกแล้วไอ้พระองค์นี้ไอ้ไอ้ทิศนี่มันมันไม่ยอมหนีเนาะมันอยู่กับอาตมามันสงสารมัน
อืม เหรอ
เขาก็มาเออเขาเป็นเขมรแหละ เขาสงสารเขา
อืม
เขาแวะมาเขาแวะเออศาลาเกิดขึ้นใหญ่เนาะเขาว่า
แล้วเขาอยู่แถวนี้เหรอ
เขาอยู่บุรีรัมย์นู่นแหละก็อยู่แถวละหันทรายเขาก็อยู่คนเดียวเขาไม่มีครอบครัวหรอกก็ว่าอาตมาว่าจะให้เขาบวชอีกนะเขาบวชได้สี่พรรษา
โอ
ทีนี้ก็บอกว่าเออลูกเต้าก็ไม่มีอยู่เป็นไรเดี๋ยวก็เขาชอบทำก่อสร้างนะอะไรใช่
้ อืมอืมอืม
ทีนี้แกก็ บ้านก็มีบางครั้งอาตมาก็สงสารลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
ทีนี้แกก็เลยมาช่วยแกเชื่อมทำเป็น แกทำมันใช้แต่อารมณ์อารมณ์ยังไงเวลาเราตัด เอาไอ้ที่ใบลูกหนูตัดแล้วมันแตกแตกกลัวมันจะโดนหนา
อืมต้องใส่แว่นให้ดีนะไอ้นี่พวกเป็นเหล็กเหล็กอะไรเนี่ยถ้าต้องต้องใส่แว่นตา
เออตัดเหล็ก เออมัน เออเชื่อมด้วยแล้วก็ทีนี้ พอตัดเส้นพี่เอามันแตกตัดปุ๊บก็แตกตัดปุ๊บก็แตกทีนี้มันก็กลัวมันจะโดน
อืม ใช่ใช่มีคนที่เป็นช่างปั้นน่ะช่างปั้นที่เหมือนมากเลยนะเออแล้วเขาก็ใช้ไอ้เนี่ยลูกหมูเนี่ยเจียเห็ดทองเหลืองหรือเจียอะไรเนี่ยแล้วมันสะเก็ดเข้าตาทั้งตาบอดไปข้างนึงเลยอ่ะ
เออ เออ เออนั่นแหละเรามัดระวังเนี่ยไอ้พวกทองเหลืองเหล็กๆนี่แหละนี่มันจะอันตราย
ใช่เพราะมันเศษมันนิดเดียวอะเราไม่เห็นแบบมันเราหลบไม่ทันอยู่แล้วล่ะอืมเพี้ยก็เข้าตาต้องใส่แว่นเลยต้องต้องป้องกันเอาไว้ก่อน
อืม มันโอ้มันอันตรายมากเลยโยม
ใช่เขาเป็นคนที่ปั้น เหมือนกับขาดแค่ลมหายใจอย่างเดียวอะ
คนที่ทำพญานาคนี่ก็เขาก็จับปุ๊บเขาเป็นเลยนะเออเขาทำปุ๊บเขาก็เป็นเลย ไอ้จิตญาณเขาไปทางนี้นะ
เหรอเขาทำพญานาคตรงไหนอ่ะอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่อาตมาว่าจะปั่นข้าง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 ๆไอ้ห้องใต้ดินเนี่ยทางเข้านี่แหละ
อืมอืม
ไอ้ทีนี้ก็เลย มันยัง เอาแต่ละอย่างตรงที่โยมนั่งก่อนหรือว่าตรงที่ปฏิบัติให้ดีๆก่อน
อืม แล้วที่นี่มีมีหลวงปู่สวงไหมรูปหลวงปู่สวงใหญ่ๆมีไหม
รูปหลวงปู่สวงมีอยู่แต่รูปเล็กๆอาตมาก็ บูชามาเรื่อยแล้วก็ท่านนั่นแหละ
แล้วรูปหล่อรูปหล่อเท่าองค์จริง
ไอ้รูปไอ้
ถ้าองค์จริงมีไหม
รูป โอ้อาตมาเคยไปรออยู่ที่โน่นอยู่ที่นครปฐมที่เคยปลุกเสกเขา เขาที่เดียวที่ละสี่องค์หลายปีแล้วไม่รู้เขาไปไว้ที่แถวเซไปนั่นแหละไปไว้แถวเซไปแถว ทองชะงำนู่นเลย
อืม
อาตมายังไม่ได้กับเขาหรอกแต่ว่าเออให้เขาไปเถอะอาตมาก็ได้ลูกไอ้องค์เล็กๆนะโยมไอ้ที่ว่ารูปหล่อแบบเล็กๆที่ก็นั่งยองนี่แหละ แต่อาตมาก็เอาไว้ตรงที่หิ้งพระแล้วก็
อืม
สวดคิดถึงท่านก็ก็เอารูปมาไว้ตรงนี้ก็ก็ดีแต่รูปหลวงปู่เขาแห้งยัง <laughs> ยัง
ที่หลวงปู่มีหลวงปู่สวงขนาดกี่นิ้วเนี่ยที่อยู่มีอยู่อะ
มันมีอยู่ประมาณ สี่นิ้วหรืออะไรนี่แหละ
อ๋อเล็กนิดเดียวเหรอ อืม
<laughs> สี่นิ้วมันไม่มีอาตมามันเพราะว่า ไอ้ที่ไปนั่งปลุกเสกอยู่ที่โน่นที่กำลังรออยู่ที่นครปฐมนะหลายปีแล้วแหละ
อืม
ทีนี้แกแกแกว่าจะมาถวายอาตมาแหละเอาไปไว้ที่วัดอาตมาอะไรอย่างนี้ว่าคนไหนก็อยากได้เขาไปก่อนเถอะโยม
อืม
นี่นะ
ตอนที่จะไปปลุกเสกที่นครปฐมนะองค์ใหญ่ไหม
โอ้ที่ตอนที่ตอนรอนั่นนะโอ้เป็นเป็นทองเหลืองมันใหญ่ตัวเท่าอาตมานี่แหละ
เหรอ เหรอโอ้โห
ใหญ่กว่าอาตมาอีกใหญ่กว่าอีกใหญ่กว่าอาตมาอีก
เหรอ
สี่องค์ทำรอทั้งสี่องค์แต่ก่อน
อืมกี่ปีแล้วเนี่ย
แต่ทีนี้ไม่รู้เขาไปไว้วัดไหนบ้างก็ไปเจอแถวนู้นหน่อยแถว น้ำยืนบ้างไปเจอแถว ไอ้เซไปเซไปก็ได้เคยไปส่งอยู่ ที่กับที่ผังเมืองตอนผังเมืองก็ไป แล้วทีนี้ก็เลยว่าเออ เอาไปไว้อยู่ทางนู้นก็ดีเหมือนกันแหละอาตมาจะไปเที่ยวก็ไปเที่ยวก็มีแต่รูปเล็กๆอาตมาก็
อืม
แต่ก่อนมันยังไม่เป็นหลักนะโยม
อืม
แต่ก่อนอาตมาอยู่ให้เป็นหลักก็สู่ๆไปหากันมาเรื่อย เนี่ย
อืม
ทีนี้ก็เลย อยู่ๆไปก่อนทีนี้มันก็เป็นหลักเป็นอะไรก็ ถ้าอยากได้ก็เดี๋ยวก็มันเกิดเองหรอกอืมเป็นเป็นทองเหลืองเนาะเอาถ้าถ้าถ้าได้มาสักเก้านิ้วเนี่ยก็ดีแล้วแหละเก้านิ้วไปไว้ตรงที่หน้าประธานเรานะตรงที่ทำวัดนะ
ครับ อ่า
เออไว้ตรงที่ตรงที่ทำวัดเช้าวัดเย็นแต่อาตมาก็คิดว่า เอออาตมาก็มีแต่องค์เล็กๆเหมือนกับ
อืม
ที่ตั้งไว้ตรงที่ห้องใต้ดินนั่นแหละ
จากการที่หลวงปู่เทพเอ่ยปากว่าอยากจะได้พระบูชาหลวงปู่สวงขนาดสักเก้านิ้ว ทำให้ผมนึกถึงคุณณรงค์กร ยอดยานะและนางสาวพรพัฒน์วินทสมบัติ ซึ่งเป็นเพื่อนของลูกชายที่สร้างรูปหล่อหลวงปู่สวงที่จะถวายพระอาจารย์ชน พอดีกับที่เหลือเพียงองค์เดียวขนาดเก้านิ้ว ผมได้บอกว่า ผมและ เอฟ ซี จะขอร่วมกันรวมปัจจัยให้เป็นค่าหล่อองค์หลวงปู่สวงให้คุณณรงค์กร เมื่อคุณณรงค์กรได้ยินจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมขอถวายให้หลวงปู่เทพโดยไม่รับเงิน แต่เงินที่จะให้คุณณรงค์กร ขอให้ทาง เอฟ ซี ถวายให้กับหลวงปู่เทพเลยเพื่อเป็นค่าก่อสร้างต่อเติมสำนักปฏิบัติธรรมของหลวงปู่เทพที่หลวงปู่ทำเพียงรูปเดียว ดังนั้น ท่านที่จะร่วมถวายรูปสักการะหลวงปู่สวงขนาดเก้านิ้ว คนละห้าบาทสิบบาท เราก็จะสามารถสร้างหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ได้ในวันข้างหน้าครับ แล้วแต่กำลังของท่านนะครับ ถวายให้กับหลวงปู่เทพ ท่านที่จะร่วมบุญในครั้งนี้ โอนเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ชื่อบัญชีพระพรเทพ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกครอบครัวที่ได้สละปัจจัยสร้างบุญสร้างกุศลสร้างที่พักสงฆ์แห่งนี้เพื่อได้เกิดที่พักสงฆ์ขึ้นมาได้ปัจจัยนั้นขอให้ตอบสนองถึงญาติโยมสาธุชนทุกคนอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อย่าจนขอให้รวยอยู่ยืนบุญรักษาพระคุ้มครอง อายุยืนสมาสมัติอโมพุทธายะ
ทางช่องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ